วันนี้ผมออกเดินทางจากจังหวัดนครศรีธรรมราชและกำลังไปพัทลุงโดยมีเป้าหมายที่จะไปทะเลน้อยซึ่งจริงๆแล้วผมก็เคยไปทะเลน้อยมาก่อนวันนี้นะครับผมไม่ได้ไปค้างคืนที่จังหวัดพัทลุงจะเป็นการเดินทางไปกลับระยะทาง200กว่ากิโลจากจังหวัดนครศรีธรรมราช สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ ตอนนี้ก็เวลา 7 โมงเช้าพอดีกำลังเดินทางไปจังหวัดพัทลุงนะครับเราจะสตาร์ทที่บ้านของแฟนนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้ไม่ได้ขับมาจากจังหวัดสุราษฎร์นะเพราะว่าเมื่อวันศุกร์ตอนเย็นนะครับก็ขับมาจากสุราษฎร์ธานีแล้วแล้วก็มาถึงนครก็ทุ่มกว่าๆแล้วนะครับตอนเช้าของวันเสาร์นี้ครับก็จะเดินทางไปพัทลุงกันนะ ก็ระยะทางประมาณ100กว่ากิโลนะครับไม่ไกลมากก็วันนี้จะมี plan จะไปทะเลน้อยสะพานเอกชัยด้วยเสาร์นี้มีเวลาเที่ยวไม่มากนะครับเดี๋ยวต้องกลับมาทำธุระที่นครต่อ เส้นทางที่ใช้ในการเดินทางนะครับผมก็จะเริ่มจากถนนหมายเลข 3011 และมาที่ถนนหมายเลข 2012 นะครับยูเทิร์นมาก็จะออก 408 นะครับขับตรงมาเรื่อยๆก็จะผ่านโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรตินะครับขับมายาวๆเข้าสู่ถนนหมายเลข 3053 เราก็จะขับผ่านวัดศิลานะครับ หรือว่าวัดท้ายโนดเส้นทางนี้นะครับก็จะผ่านตลาดหัวคลองแหลมและก็จะออกถนน 3053 ตัดอีกทีก็จะออก 5050 นะครับขับอีกสักพักหนึ่งก็จะถึงทะเลน้อยแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ อยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะครับ สวนไผ่ขวัญใจนะฮะ ด้านในนะครับจะเป็นอะไรครับ ด้านในเป็นอะไรไม่รู้นะฮะ
ต้องไปดูก่อน
ต้องไปดูก่อน
เราต้องเข้าไปดูก่อนนะคะว่าเป็นอะไรเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทุกครั้งเลยนะเวลาไปไหนเราจะไม่รู้ว่าที่เที่ยวตรงนั้นมันมีอะไรรู้แค่ว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนนะ
เปิด
นี่ นะจะเปิดเฉพาะแค่วันเสาร์อาทิตย์วันนี้จะมาสไตล์แบบ คนเร่ร่อนนะครับ นี่คือ ด้านในนะครับ ก็จะเป็นฟิลคล้ายๆกับตลาดนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8:10 นะครับ หรือว่าเรามาช้าไปหรือว่ามาเร็วไปวันนี้
มาเร็วค่ะปกติจะ
ตรงนี้จะเป็นกะละแมนะก็จะมีไส้ มีข้าวเหนียวดำ นะฮะ มีทุเรียน มีใบเตยนะครับ สุดท้ายก็แบบ รสชาติดั้งเดิมนะฮะ อันนี้ขนมชัง เดี๋ยวเช้านี้เราจะหาของกินก่อนนะหาอะไรทานก่อนนะครับเพราะว่า ตื่นเช้ามาก็ยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะ เดี๋ยวจะแวะกินขนมจีนตรงนี้นะ นอกจากจะมีขนมจีนแล้วนะครับก็จะมี ข้าวแกงนะครับเป็นราดข้าวนี่ แกงน้ำเคยของภาคใต้นะครับนี่แกงส้ม มีไข่ดาวนะมี แกงกะทิไก่นะครับแล้วก็มีพวกหมูหวาน ครับ นี่ครับ มื้อแรกของวันนะครับเป็นขนมจีนนี่ของผมจะเป็น น้ำแกงไก่นะครับ แล้วก็จะมีพวกผัก เนี่ยผมก็จะใส่พวก ถั่วงอกแล้วก็มี ถั่วพลูนะเขาเรียกนะแล้วก็ จะมีหยวกกล้วยนะครับจะเป็นแกงกะทิ นี่ส่วนของ คุณกูเกก็จะเป็นน้ำแกงปลาใช่ไหม คำโตๆครับ อร่อย เดี๋ยวเรามาทานกัน หลังจากที่ว่าเราทานขนมจีนเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเดินรอบๆภายในตลาดต่อนะครับว่ามีอะไรที่ว่าน่าสนใจอีกบ้างนะครับ เดี๋ยวสถานที่ต่อไปนะครับ เราก็จะไปที่ ทะเลน้อยนะครับ เป็นชื่อทะเลแต่ว่าไม่ใช่น้ำทะเลเนาะ จะเป็นทะเลสาบนะครับ ของจังหวัดพัทลุง โอเค บาย และตอนนี้นะฮะ เราก็อยู่ที่ทะเลน้อยแล้วนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับเนี่ย ไม่ใช่เป็นน้ำทะเลนะฮะจะเป็นทะเลสาบ นะ แต่คนที่นี่เขาเรียกว่าเป็นทะเลน้อยนะครับ ส่วนใหญ่ที่เขาจะมานะนั่งเรือชมวิวมากกว่านะฮะ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีสถานีตำรวจด้วยแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลนะครับ เดินเข้าด้านในครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขามีค่าใช้จ่ายหรือเปล่านะ ชาวต่างชาติก็เยอะอยู่นะครับตอนนี้ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่วันนี้เงียบมากนะครับเขาน่าจะยังไม่ได้เปิด หมายถึงร้านค้านะครับ ถ้าเราจะเดินนะครับ สามารถเดินวนได้เนาะ แต่ระยะทางมันก็ น่าจะไกลครับผมซูมให้ดูนะเนี่ย สุดทางเลยนะผมว่าจากจุดนี้ที่ผมยืนเนี่ย ถึงฝั่งโน้นนะผมว่านะ 200-300 เมตรนะ ส่วนฝั่งนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ ที่ผมดูนะครับก็สามารถเดินเป็นวงกลมได้นะครับ ตอนนี้ก็เดินเข้ามาแล้วนะครับ บรรยากาศรอบๆก็ สวยนะครับ เสียงที่ได้ยินอยู่นะครับ ก็จะเป็นเสียงเรือนะครับ ที่ว่านำนักท่องเที่ยวไปล่องชมวิวบรรยากาศ ของทะเลน้อยนะครับ ตอนนี้ลมพัดสบายมากนะ ตรงป้ายนี้ก็เขียนว่าเขตพระตำหนักทะเลน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดขึ้นเรือของนักท่องเที่ยวนะครับนี่ จะมีชาวต่างชาตินะครับ มารอขึ้นเรือตรงนี้ บรรยากาศด้านในเป็นยังไงบ้างครับคุณครูเกล
ลมพัดเย็นสบายค่ะ มีลมพัดตลอดเวลาเลย ตอนนี้อากาศยังถือว่าไม่ได้ร้อนเยอะนะคะ
ใช่เพราะตอนนี้มันเวลาประมาณ9 โมงกว่าๆนะฮะ เพราะ ผมว่านะอีกสักเดี๋ยว ประมาณเที่ยงตรงผมว่าอากาศคงจะร้อนจัดมากกว่านี้หน่อยนะ แต่ยังดีว่าที่ทะเลน้อยตอนนี้เรามาถึงไวนะครับ เพราะว่า เราออกจาก นครนะ ที่อำเภอพระพรหมก็ประมาณ7 โมง 7 โมงเช้านะครับ ขับมาประมาณชั่วโมงกว่าๆเกือบ2 ชั่วโมงก็จะไปถึงที่ ตลาดสวนไผ่นะเมื่อกี้นะครับ และหลังจากนั้นก็ขับรถจากสวนไผ่มาที่ทะเลน้อยตรงนี้นะครับ ประมาณ 18-19 กิโลนะ ใช้เวลาไม่นานในการขับรถนะครับ ส่วนที่ฝั่งนึงนะครับก็จะเป็นพวกของฝาก ของที่ระลึกนะครับ แล้วก็จะมีของกินด้วยนะ ของขึ้นชื่อส่วนใหญ่ ของทะเลน้อยนะครับ ก็จะเป็นพวกปลาดุกปลาแล้วก็ไข่ จะเป็นไข่ปลาทอดนะครับ พวกเสื้อผ้าก็มีนะครับ อันนี้คือน้ำตาลสดใช่ไหมครับ ครับ เป็นสีคล้ายๆกับน้ำอ้อย ตอนนี้ก็ สั่งน้ำตาลสดไปหนึ่งแก้วนะครับ สีจะคล้ายๆกับน้ำอ้อย
กินได้ อันนี้เกล็ดกินได้อะนุ่น
ไข่ปลา ไข่ปลาของแท้
นี่นะทุกคนเราได้ น้ำตาลสดมา แล้วก็ได้ ไข่ปลามานะครับ เราจะมา นั่งทานแล้วก็ชมบรรยากาศนะ อาหารหลักสิบแต่วิวหลักอะไร วิวหลักล้านนะนี่ ทำไปได้
หลังจากที่เราเที่ยวทะเลน้อยเสร็จแล้วนะครับ ก็ขับรถต่อมาประมาณ 7 กิโลนะ ก็จะถึงสะพานเอกชัยนั่นเองครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ สะพานนี้ชื่อว่าถนนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับ แต่คนในพื้นที่หรือว่าชาวบ้านส่วนใหญ่นะครับเขาเรียกว่าสะพานเอกชัย บางคนเขาก็บอกว่าในระหว่างสร้างหรือว่า ก่อนที่ว่าจะมีงบประมาณในการสร้างนะครับ คุณเอกชัยได้แสดงคอนเสิร์ต และก็มีการโปรโมท หรือว่าพูดถึงเกี่ยวกับสะพานที่กำลังจะสร้างนะครับ หลังจากที่ว่าพูดอะไรเสร็จแล้วก็ทำให้ชาวบ้านช่วยกันสมทบทุนนะครับ ทำให้มีเงินในการสร้างเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้การสร้างนะครับเสร็จเร็วเสร็จไวนั่นเองนะ หลังจากนั้นก็ชาวบ้านเขาก็พูดติดชื่อว่าสะพานเอกชัยนั่นเองนะครับ ถ้าพูดผิดประการใดนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่ป้ายที่เขียนว่าพัทลุงตรงนี้นะครับ แสดงว่า ด้านหน้าเราก็จะถึงสะพานเอกชัยเลยนะครับนี่ด้านหน้าเรา ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ บนถนนเอกชัยนะครับสะพานเอกชัยนั่นเอง นี่คือวิวบรรยากาศรอบๆนะครับ
อากาศก็ร้อนนะ ถ่ายรูปนะครับ หามุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเยอะมากเลยนะ เมื่อกี้ก็ได้ไปแล้วประมาณ 4-5 รูปนะ ถ่ายรูปเพิ่มอีกสัก 2-3 รูปก็ได้ตรงนี้ เนี่ย เดี๋ยวเติมอีกก็ได้ เดี๋ยวรอรถก่อนนะรถเยอะ หลังจากที่ว่าเสร็จจากสะพานเอกชัยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับนครศรีธรรมราชเลยนะ